เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าหลายๆคนช่วยดูหน่อยว่า
ค่ะ
เอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าผู้ปกครองคนหนึ่งเขาโพสต์ใน Facebook นะฮะแล้วก็ใช้ภาพลูกของเขา ภาพลูกของเขาเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลนะครับโรงเรียนแห่งหนึ่ง แล้วคุณครูเนี่ยเขียนป้ายแขวนมาที่คอแบบนี้ฮะ บอกวันอังคาร 26 กรกฎาคมวันพรุ่งนี้ให้ใส่ชุดผ้าไทยหรือว่าเสื้อลายดอก หรือครูหรือดูที่ครูแจ้งไลน์นะ นี่ฮะเขียนมาแขวนกับลูกแบบนี้คุณผู้ชม เห็นแบบนี้พ่อแม่ผู้ปกครองไม่พอใจครับบอกทำไมคุณครูไม่แจ้งดีๆเขียนโน้ตใส่กระเป๋ามาก็ได้แต่นี่คือ ใช้วิธีการ แขวนป้ายมากับคอลูกแบบนี้ มันเป็นการประจานกันหรือเปล่า ผู้ปกครองน้องคนนี้บอกนะครับว่าที่ไม่ได้อ่านไลน์ของกลุ่มผู้ปกครองเนี่ยเพราะว่าคุณพ่อถูกคุณครูเตะออกจากกลุ่มไลน์ก็คือดึงออกจากกลุ่มไลน์ไปแล้ว ถูกไหมฮะเพราะคุณพ่อของน้องเนี่ยพยายามไปคุยกับผู้ปกครองคนอื่นๆในกลุ่มด้วย
อืม
ส่วนคุณแม่ซิมโทรศัพท์ก็เสีย
ค่ะ
เข้าไลน์ไม่ได้ นี่ฮะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันสุดท้ายแล้วคุณครูก็แก้ปัญหาด้วยการเขียนมาแบบนี้แขวนคอลูกมาแบบนี้เขาบอกมันเกินไปไหม พอนำภาพและข้อความไปแชร์ในโซเชียลปรากฏว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากทีเดียวฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ตั้งคำถามว่าทำแบบนี้เกินไปไหม
อืม
นี่ฮะหลายคนก็แสดงความเห็นครับบางคนก็บอกว่าแม่ top form นะรักษามาตรฐานมาตั้งแต่ก่อนเปิดเทอมต้องปรับทัศนคติครู เด็กบางคนเนี่ยอยู่กับปู่กับย่าคนแก่ก็มีหลงหลงลืมลืมกันบ้านการแต่งกายก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับการศึกษาแบบนี้ฮะ
คือพอคนเห็นแบบนี้มันก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะคะ
ครับ
ทีนี้ลองฟังทางโรงเรียนหน่อยค่ะเขาชี้แจงค่ะทางโรงเรียนบอกว่าน้องนักเรียนที่ถูกคุณครูแขวนป้ายเนี่ยน้องอยู่ป.1 นะคะ
ครับ
วันนี้ทางโรงเรียนจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติเชิญชวนให้ครูกับนักเรียนแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยล่าสุดผู้อำนวยการโรงเรียนออกหนังสือชี้แจงแล้วค่ะแล้วก็ขอโทษเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านทางสื่อโซเชียลแล้วพร้อมทั้งตั้งกรรมการตรวจสอบในเรื่องดังกล่าวให้เสร็จภายในช่วงเที่ยงของวันนี้ค่ะ
แจ้งไปว่าให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็รายงานผมให้ทราบในภายในเที่ยงวันนี้นะครับ แล้วก็ประเด็นที่2ที่ผมได้ดำเนินการไปก็คือว่า ผมได้มีคำสั่งนะครับให้คุณครูคนดังกล่าวเนี่ยนะครับ มา ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ที่โรงเรียนอนุบาลแห่งที่2ข้างนอกนี้
อย่างไรก็ตามค่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับผู้ปกครองของน้องนักเรียนด้วยนะคะคุณพ่อเล่าแบบนี้คุณพ่อบอกแปลกใจนะติดใจมากเลยทำไมครูถึงตัดสินใจทำอะไรแบบนี้จริงๆการสื่อสารมีหลายวิธีเลยแต่ไม่ควรจะใช้วิธีการสื่อสารที่ทำให้เด็กรู้สึกแปลกแยกคือมองไปแล้วคุณพ่อบอกมันเหมือนการประจานนะคะแต่ที่น่าสะเทือนใจที่สุดคือหลังเลิกเรียนน้องไม่กล้าไปวิ่งเล่นกับเพื่อนเลยเพราะกลัวว่าป้ายที่ครูเอามาแขวนที่คอเนี่ยมันจะเปื้อนตัวหนังสือมันจะจางแล้วเดี๋ยวคุณแม่มองไม่เห็น
ไปรับแล้วก็เห็นป้ายแขวนคออยู่
อืม เห็นป้ายแล้วเราอ่านแล้วรู้สึกยังไง
ก็แปลกครับ ก็มันมีวิธีการสื่อสารตั้งหลายแบบครับ
แปลก อืม
จะใส่กระเป๋ามาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วน้องก็มาบ่นบอกว่า
ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนไม่ได้กลัวกระดาษเปื้อน
อืมกลัวตัวหนังสือจาง
ใช่ครับ ใช่กลัวตัวหนังสือจางแล้วเดี๋ยวพ่อแม่จะอ่านไม่ได้
ค่ะ
เนี่ยค่ะคุณพ่อรู้สึกโอ้สะเทือนใจมากเลยส่วนตัวน้องนักเรียนที่ถูกแขวนป้ายค่ะผู้สื่อข่าวได้คุยกับน้องด้วยน้องตอบอย่างไร้เดียงสานะคะคุณผู้ชมบอกตอนที่ครูเอามาติดเนี่ยหนูไม่ได้คิดอะไรแค่รู้สึกว่ามันสวยมันเท่ไม่รู้ว่าเป็นข้อความอะไร
ทีนี้ รู้ไหมรู้สึกอะไรไหมคะ เป็นไงอายเพื่อนไหมหรือว่ายังไงลูก แขวนมานี่หนูรู้สึกยังไง
มันเท่ นึกว่าสวย
อะไรนะครับ
นึกว่าสวย
ในขณะที่ตัวคุณครูตอนนี้ลาหยุด2วันนะคะเดี๋ยวต้องรอฟังความคืบหน้าจากทางฝั่งของคุณครูด้วยค่ะ
นึกว่า
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้